กราบสบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้กะ กำลังสียางเมื่อบ้านเนาะ เฮาบ่ได้เมื่อบ้านแต่โดนแล้วกะสิเมื่อเยี่ยมยามเบิ่งบ้านเนาะ ที่เมื่อเยี่ยมเฮือนเนาะ บ่ได้เมื่อนอนปะเฮือนไว้ตั้งแต่เดือน จักสิว่าเดือนอีสังแล้วลืมแล้วเนาะ สองสามเดือนที่ผ่านมาบ่ได้เมื่อนอนเฮือนแต่โดนแล้ว ตอนนี้กะกำลังสิย่างเมื่อเฮือนกับโตเซน โตเซน โตเซนเอ้ย โตเซน โดยแม่น่ะ โดยจ้ะ สบายดีอยากสบายดีด้วยถ้าเซนบ่สบายดีบ่ให้เซนเมื่อน้ำ สบายดีจ้ะ เฮ้ยเฮ็ดได้สบายดีนะ เฮ็ดได้เฮ็ดได้เบิ่งเด้ เฮ็ดชีบ่ เฮ็ดชีบ่สบายดีเฮ็ดชีบ่ เฮ็ดได้ได เฮ็ดชีโอ้เฮ็ดได้บัดนี้ว้าวดูฮะ สบายดีจ้ะ โดยโอ้ยไปย่างมันผู้พักเก่าย่างเลย ฮะ โดยเนาะกะ ทางย่างกะสิประมาณนี้แหละเนาะกะสิเปื้อนๆแน่ ย่างเมื่อกับตัวเซนสองคนตัวเซน เซนเอ้ย ตัวเซนเอ้ย โดยแม่น่ะ โดยเนาะ ตอนนี้ก็ย่างมาได้ครึ่งทางแล้วเนาะ หอดครึ่งทางแล้ว ตัวเซนกับย่างซ่าซ้ำตัวเซน ตัวเซนย่างไว้ไว้แน่ ปุ๊ ตัวเซนนั่งซ้ำเมื่อยอีกเลย ย่าง ย่างไว้ไว้ อืมเขาหน้ากระเจ้างามมารีปีนี้เนาะบ่มีหันหยา ย่างไว้แน่ถึงหอดเฮือนไว้ ไปย่างย่าง ย่าง ตัวเชนหันหน้ามาดู ตัวเชน <laughs> เชนหันหน้ามาดูฮะ อ๋อหญ้าถ่วมตัวเชนเลยฮะ ตัวเชนน้อยหญ้าถ่วมตัวเชนเลย <laughs> เชน เชนเอ้ย เชน หันหน้ามา หันหน้าเนี่ยมาดูมันยังทางนี้ อ๋อเชนรอเห็นได้เชนรอนะ บ่ เห็นให้เบิ่งนี่ เห็นได้เชนรอนะ โอ้เชนเห็นบ่เป็นซ้ำ ย่างย่างย่าง โอเคเนาะตอนนี้เฮากำลังย่างเข้ามาฮอดเฮือนแล้ว ฮอดหมู่บ้านแล้วเนาะ ทางกะออกสีเปื้อนๆแน่เนาะเมื่อวานนี่ฝนกระตกเนาะตกลิ้นเบิดมือเลย มีแต่ขี้ตมโหตัวเส้นกันย่างไง ย่างย่างย่างไปทางไหนพี่ย่างทางนี้ ย่างมาทางนี้ย่างมา ไปบัดยางเลย โดยกะประมาณนี้แหละเนาะตอนนี้เฮากะฮอดเฮือนแล้ว สะพวงกะสิพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่อั่น แคมเฮือนเนาะ ว่ามีหยังแน่ว่าหกสำใดเนาะเพราะว่าบ่ได้มานอนบ่ได้มาทาง มันเลยหกแน่ สภาพเฮือนก็หกหกเนาะ มีเครื่องหมักแตงเนาะ เครื่องหมักแตงก็เต็มเลย สะพวงสิพามาเบิ่งบรรยากาศ อัน แถวหอบหอบเฮือนเนาะ นี่เด้หมักแตงเฮากะ โอ้ มาบักใหญ่หนึ่งแม่พี่น้อง อืมหมักแตงเนาะ มีหมากเดียว โดยก็สิประมาณนี้แหละเนาะ อืมบ่ได้มาเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านนะเฮือนก็โหกหกเนาะ บรรยากาศแถวเฮือนก็ หกขนาดเลยเนาะมีไผมาเบิ่ง บ่ได้มาทางเฮาบ่ได้มาเยี่ยมมายามป้าเป็นเดือนนะเนาะบ่ได้มาเบิ่ง มาบัดนี้แบบอื้อเครือหมักแตง เต็มเลย โดยก็สิประมาณนี้แหละเด้อเนาะ เพื่อนสาวพวงกับเบิ่งนี่ อ่าเด็กๆ ลูกหลาน <laughs> มาดิดน้ำแช่เซลอยู่เนาะ <laughs> อ้าไออานนท์ไอเพิ่นไอพรไอเดีย นั่งสุบลูกอยู่นี่กับตัวเชนเนี่ยตัวเชนเลย โอ้ อืมเด็กๆ ลูกหลานกันเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่นะ โอเคน้องแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลูกหลานก็เสียงเซลเซลอยู่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ คำใดที่สาวพวงเว่าจาบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยน้ำหลายๆเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวพวงในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพวงได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย